ดอกปลายเรียว
สีเขียวกุ้ยช่าย
ที่เหลือที่ใช่
มันเทศ
ประเทศ
เผือก
เผือก
ตำลึงเห็ด
เผ็ดเรือเผ็ด
นี่พริกรสเผ็ด
มีพริกรสเผ็ด
รสและเม็ดพริกไทย
เป็นน้ำพริกไทย
มะกรูด
แม่กูด
กระเทียม
กระเทียม
หอมแดง
หอมแดง
เครื่องเทศกลิ่นแรง
ของที่เกลือแรง
ทำพริกแกงได้
ตอนนี้เกินได้
กะหล่ำดอก
กระดอก
กะหล่ำดอก
กระดอก
ข้าวโพด
กระโพด I need to eat this.
เด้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 หัวปลีอ่านก่อน
หมอบี
นู่น นั่นบรอกโคลี
ปักวี
ส่วนนี้แตงไทย
จีแต่งไทยอยากอยากกินอันนี้
Eat this.
No, I want to eat this
แตงกวา เปล่า
What is it?
corn.
โอเคโอเค คุณแม่ให้ซื้อผักบุ้ง
แม่ให้แสบกดปุ้ง
นิมะระ
มาละ
กวางตุ้ง
กันจุ้ง
ผักบุ้งอยู่ไหน
ผักบุ้งอยู่ไหน
ผักบุ้ง
ผักบุ้ง
ต้นสีเขียวเขียว
ตรงสีเขียวเขียว
ยอดอ่อนใบเรียว
อร่อยไอเดียว
จะเคี้ยวกินง่าย
ที่เสียเข็นง่าย
วิตามินเอ
วิตามินเอ
ในนี้มีมาก
มีมีมีมาก
เพื่อนๆรู้จัก
เพื่อนเพื่อนเพื่อนจับ
ผักบุ้งกันไหม
จะพูดกันไหม
กินแล้ว
มีข้าว
เร็วมา
มีมา
ช่วยหา
ช่วยหา
เร็วไว
อะไร So many vegetables.
ผักมีมาก
ผักมีมาก
ละลานตา
ตลาดตา
หนูนิดมองหา
มันมิมันหา
เสียจนตาลาย
ตอนจาอะไร
เจอแล้ว
เจอแล้ว
นั่นไงผักบุ้ง นั่น นั่นไงผักบุ้ง
ผักบุ้ง
อยู่ข้างกวางตุ้ง
จะขางกลางดุ้ง
เห็นไหม เห็นไหม
เห็นเห็นไหมเห็นไหม
ซื้อแล้วรีบกลับไปบ้าน ซื้อแล้ว
กระเป๋าไปบ้าน
คุณแม่ยิ้มหวาน
ขึ้นแม่ยิ้มหวาน
ชมกันยกใหญ่
คนอยากยกใหญ่
ล้างหั่น
ล้างหัน
ยอดให้สั้นๆผัดผักผัดผักบุ้งกัน
ให้ สั้นๆ เอาบอกปักปุ้นไทยไหม
รับประทานถูกใจ
แล้วก็จะจุกใจ
เย้
ไปใจไปใจไปสี
อ่า โอเค มา two hand kiss I kiss you.
<laughs>